สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube เอฟ ซี ทุกคน มาพอมาเจอกันอีกแล้วเด้อค่ะ กับช่องตาปู Channel คิดถึงจังเลย คิดถึงจังเลย ใครคิดถึงตาปูบ้าง คิดถึงทุกคน ชุบุชุบุชุบุ อันดับแรกเข้ามานะ อย่าลืมกดไลค์ กดไลค์ ไม่ชอบกดไลค์ ดูแล้วกดไลค์ก่อนเลยครับ เกิดอันดับแรกเข้ามาคือกดไลค์ก่อนเลย กดไลค์เสร็จก็ กด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือน ไม่พลาดคลิปต่อต่อไปของช่องตาปู Channel <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกการทุกการติดตามนะจ๊ะทุกคนจ๋าอาซีดอาซีด ข้าวเหนียวจ้า วันนี้เราจะกินข้าวเหนียวนะจ๊ะ คิดถึงข้าวเหนียวต้องกินข้าวเหนียวจ้า เป็นอะไรที่ชอบนะจ๊ะทุกคนจ๋ามาเลยจ้า มาเลยค่ะ มาเลยมาเลย กินปลาดุกปลาดุกจ้าปลาดุกบ้านๆนะปลาดุกย่างนะจ้าปลาดุกบ้านๆจ้า จิ้ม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  อืม กินแบบบ้านๆค่ะ อาจจากหน้าบ้านนะจ๊ะ ปลาดุกย่างกับปลาดุกย่าง อืม มา <laughs> คำแรก คำแรกก็เจอลูกเกลือหนาเลยเหยียดกรอกเยอะดอมัน อารมณ์เสีย ลูกแรกก็เจอมะเขือเน่าเลย อารมณ์เสีย อืม น้ำจิ้ม ปั้น กระดูกจิ้ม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  อืม อืม อร่อย อร่อย ทานข้าวกันหรือยัง ทุกคน ปลาดุกเลี้ยงเนาะอร่อย แต่คือต้องทำทำให้สะอาดนะไม่ให้มันคาว มันถึงจะน่ากิน ถ้ามันคาวมันไม่น่ากิน เพราะเป็นปลาดุกเลี้ยงไม่ได้ปลาดุกไม่ใช่ปลาดุกบ้านปลาดุกนา จริงผมไปพี่น้อง นี่จิ้มจิ้ม อืม ใส่พริกกำลังดี ไม่ต้องเผ็ดมาก แซ่บหลาย อืมมะเขือ อืม อืม เดี๋ยวจะทำคอนเทนต์ น้ำมะพร้าว จริง ซื้อมาแล้ว ตลาดนัด ไปกินน้ำมะพร้าวว่า กินเสร็จ ตื่นมา มันจะปึงปังหรือเปล่า <laughs> ค่อยมาดูกันเด้อจ้า ว่า น้องใจของตาปูน่ะ มันจะแข็งปึงปังปึงปังหรือเปล่า ซื้อน้ำมะพร้าวมากินจ้ะ น้ำมะพร้าว ตลาดนัด ซื้อน้ำมะพร้าวตลาดนัดมา ลูกละสิบบาท ต้นหอม อืม หอยอืม อืม ทานข้าวหรือยังคะทุกคน อย่าลืมกินข้าวกันนะจ๊ะ <laughs> เดี๋ยวจะไม่สบาย มีอะไรก็กินกินไป ข้าวคลุกน้ำปลาก็กินได้ กินเพื่ออยู่ อืม อืม อร่อย แซ่บเด้อ เขาบอก แซ่บเวอร์แซ่บหลายเวอร์จ้า เดี๋ยวนี้คุณเข้ามาไม่ค่อยกดไลค์ตาปูเลยการกดไลค์ตาปูด้วยนะจ้า กดไลค์นะจ้ากดไลค์ ขอบคุณที่เข้ามารับชม แต่ว่า กดไลค์ก็คือว่าเป็นแรงกำลังใจ เหมือนตาปู แวะไปหาทุกคนใช่ไหม ทุกคนก็อยากได้ยอดไลค์เหมือนกัน อยากได้กำลังใจ ตาปูก็เช่นกัน อาจจะไปจะจะอาจจะไปหาเพื่อนๆช้าหน่อยนะคะเพราะว่า มีมือถือเครื่องเดียว มีมือถือเครื่องเดียวก็แวะเวียนไปหา อาจจะไปช้าหน่อยแต่ก็ไป นะครับ ว่าภาษาอีสานคือว่ากดไลค์กด กดเลิฟไปก่อนกดเลิฟไปก่อนนำเนินจ้าพี่น้องจ้า พวกสูกระไดเนาะ อืม ก้าง ตัวก็เยี่ยมเหมือนเจ้าของ <laughs> เด้อจ้า กดไลค์กดไลค์ตักใครคอยในเด้ออย่าลืมเด้อจ้า กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งปิ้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 ง ว้าว มัน มันพี่น้อง ไม่ไหว มันจ้ะมัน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  มันค่ะ อืมมันเยิ้ม อร่อยมาก ถึงเครื่องเทศ ผ่าน ปลาดุกย่างผ่าน อืม อืมอืมอืม อืม จบ อืม อร่อย ไม่เข้าใจตัวเองว่าเป็นคนใต้แต่ชอบกินอาหารอีสาน เข้าใจไหม อร่อยมาก คือถึง ถึง ถึงเครื่องเทศ ข้าวเหนียวร่วง <laughs> เมื่อไหร่ไม่สกปรก จิ้ม อืม จิ้ม ต้นหอมไม่ประโยชน์ เวลาคนที่เป็นหวัดเนาะ อืม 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 อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า อืม ของชอบ <laughs> อร่อยมาก ข้างกลางปลา อืม จิ้ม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 คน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  อืม อืม ใครอยากกิน เดี๋ยวส่งไปให้จ้า ห้าปาก ห้าปากเขา อืมหมดเกลี้ยงเลยนะอร่อย อร่อยจริงๆเขาบอกเขาบอกว่าเขาบอกเขาบอกว่าทำอร่อย ก็เลยซื้อ อืม <laughs> กระดูก เออ ก้างมัน เพื่อ ได้หรอ เนี่ย อืม อืม ใครชอบมันตาปูบ้าง แตะกระดูก เหมือนหมาแต่ไม่ใช่หมานะ <laughs> เออ <laughs> ขอโทษด้วยจ้า นี่แหละตาปู อืม ข้าวเหนียวเยอะมาก ออละสิบบาท ต้ากระบอกยี่สิบบาทอ่ะ เยอะ เนี่ย อย่าลืมนะจ้า คอนเทนต์น้ำมันว่าน้ำมะพร้าวพรุ่งนี้จะถ่ายวันนี้แหละ ของตะปูนะจ๊ะ เจ็ดจุดห้านะจ๊ะ <laughs> แต่วันว่ามันจะแกงปึงปังปึงปังเหมือนที่เขาบอกกันหรือเปล่า น้ำมะพร้าวจ้า น้ำมะพร้าวยั่วๆนะจ๊ะ ตื่นเช้ามานะ ถ้ามันปังมันปึงปังจริงก็จะตายคลิปเลย หัวจ้า ทุกคนน่าจะชอบกินหัวนะจ๊ะ <laughs> ชอบกินหัวมันไหมจ้า หัวยั่วๆจ้า อ๋อ ยั่วๆนะจ๊ะ <laughs> รู้ใช่ไหมจ้าหัวอะไรจ้ารู้ใช่ไหมทุกคน ทุกคนก็ชอบกินหัวใช่ไหมคะ ทุกคนต้องถนัดหัวแน่นอนเลยจ้า โดยเฉพาะสาวๆ พี่พี่ป้าป้า <laughs> น่านะบอกว่าไม่ถนัดหัวน่ะ ชอบดูดหัวใช่ไหมล่ะ หัวปลาเนี่ยยิ่งหัวปลาใหญ่ๆน่ะชอบ ชอบบอ ชอบดูดหัวปลาบอ <laughs> ชอบก็บอกว่าชอบอย่ามาแอบแอ คุณพี่คุณป้าคุณน้องคุณ แอบทำไม ห้ามแอบอืม อืม ดูดไปเลยหัวปลาค่ะ ดูดไปจับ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  ยิ่งหัวใหญ่ๆลึกๆ <laughs> จุกคอ อืม ยิ่งหัวปลา หัวใหญ่อย่างเงี้ยโอ้ยแซ่บหลายเนาะ ลึกๆแล้วอ่ะลึกโอ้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  <laughs> อิตาลจุก ตาปูชอบ ชอบหัวปลาใหญ่ๆ แซ่บ ปลาของ อร่อยเลย โอ้ <laughs> เลิศอีหลี อืม หัวปลาจ้ะ หัวปลาจ้ะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ด้วยนะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กระดิ่ง ปิ๊ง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  อย่าลืม อย่าลืมเด้อ อืม อืม เลิศ แซ่บเวอร์ อืม เพื่อเป็นกำลังใจให้ตาปูนะจ๊ะทุกคนจ้าคิดถึงทุกคนนะ มีโทรศัพท์แค่เครื่องเดียวจริงๆ ไม่ได้พูดเล่น ไม่ได้ตอ ไม่ได้ตอแหลด้วย ไม่ได้สตอด้วย พูดเรื่องจริง ตอนนี้มีเครื่องเดียวแล้วจ้าเมื่อก่อนตอนมีสองเครื่องใช่ไหมตอนนี้มีเครื่องเดียวแล้ว เครื่องนั้น อินเทอร์เน็ต คือเลิกใช้เพราะว่าไม่มีปัญญาจ่าย เพราะว่าขายขายของกินหมดแล้ว <laughs> นะจ๊ะ เข้าใจตรงกันนะครับ พวกพี่ๆ เพื่อนๆ ป้าๆ น้องๆ ทุกคน มีตัวตาปูมีตับมีมือถือเครื่องเดียวแล้วก็ เอ่อไปช้าๆ แต่ก็ไปให้กำลังใจทุกคนด้วยจ้า ให้กำลังใจตาปูด้วยนะจ๊ะ ให้ตาให้ตาปูได้ตังค์บ้านพี่อยู่ด้วยเด้อจ้า ตอนนี้ก็ ใครก็มาแล้วใครก็มาแล้วจะได้จะจะได้เอ่อร้อยเหรียญแล้ว อร่อยเวอร์ คลิปนี้ก็ จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้ตาปู Channel นะจ๊ะ รักทุกคนจ้า ขอให้ทุกคนมีความสุข ความเจริญ สุขสมหวังทุกประการ ใครกดไลค์ขอให้ทุกคนผ่าน กดบ้านพี่ยูไวๆ ใครไม่ใครไม่กดไลค์ก็ขอให้ผ่านกดบ้านพี่ยูไวๆเหมือนกัน ถ้าใครถ้าใครยังไม่ถึงพัน sub ก็ให้ถึงพัน sub ไวๆนะจ๊ะ ให้กำลังใจตาปูด้วยนะจ๊ะตาปูให้กำลังใจทุกคนนะจ๊ะผ่านไวๆนะจ๊ะ ผ่านไปทีละขั้นตอนเด้อแล้วก็ทุนจะรู้ว่ามันเหนื่อยแค่ไหน เรื่องจริงจ้า บางคนท้อท้อท้อมากๆแต่ตาปูตาปูก็ท้อแต่ตาปูก็สู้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 ตามไปเรื่อยๆจ้า จนกว่าจะได้บ้านได้ตังค์บ้านพี่ยูนะจ๊ะ <laughs> ขอบคุณจ้า สวัสดีครับ สวัสดีจ้าบ๊ายบายบายรีโมทก่อนนะก็รีโมทจุ๊บจุ๊บ